21 กันยายน 2567 ที่นี่จังหวัดบึงกาฬครับ พาท่านมาอัปเดตทุเรียนต้นนี้นะครับ ซึ่งทุเรียนต้นนี้แต่เดิมนั้น ต้นทุเรียนต้นนี้สูงมาเท่านี้นะครับ แต่ว่าเขามาเจอฤดูแล้งมีนาเมษาที่ผ่านมาทำให้ยอดของเขาเหี่ยว เราจึงตัดสินใจตัด ยอดที่เหี่ยวนั้นออกไป นี่คือร่องรอยที่เราตัดนะครับ นี่มาดูใกล้ๆเลยครับ นี่คือร่องรอยที่เราตัดนะครับ เราตัดไว้เพื่ออะไรเพื่อให้เหลือไว้เพียงกิ่งกิ่งเดียว โดยสิ่งที่เราสันนิษฐานไว้ในใจว่าในกรณีที่ต้นทุเรียนที่ มีการยอดเหี่ยวกิ่งเหี่ยวนั้น รากของเขาอาจจะไม่เยอะ เมื่อรากเขาไม่เยอะมีการเลี้ยงหลายกิ่ง เราจึงทำการตัดกิ่งออกให้เหลือเพียงกิ่งกิ่งเดียว เราดำเนินการตัดไปได้ประมาณ 3 สัปดาห์นะครับ มาถึงวันนี้ปรากฏว่ากิ่งเดียวที่เราเหลือไว้นั้น ตอนแรกเขาเอ็นมาทางนี้ ทีนี้เราก็เอาไม้มาปักดาม แล้วก็เอาเชือกมามัดประคองไว้เพื่อให้กิ่งตัวนี้ ตั้งฉากขึ้นไปเป็นลำต้นนะครับ 3 สัปดาห์ผ่านไปก็ปรากฏว่าณขณะนี้นะครับ กิ่งนี้ก็เริ่มพัฒนาไปเป็นลำต้นไปเรื่อยๆ นี่คือสิ่งที่เราอยากจะให้ FC เห็นนะครับว่าการแก้ไขปัญหาต่างๆนั้น เราสามารถทดลองแก้ไขได้นะครับ โดยเฉพาะต้นนี้นะครับ ถ้าหากว่าเราไม่เอากิ่งของเขา มามัดดามกับไม้ตัวนี้ก็จะทำให้กิ่งนี้เอ็นไปอย่างนั้น รูปทรงของต้นก็จะไม่สวย ดังนั้นเราก็เลยทำการทดลองมาเกือบ1 เดือนแล้ว ถือว่าณขณะนี้เขาเริ่มปรับตัว เริ่ม เป็นทรงขึ้นมาเป็นลักษณะกระโดงแล้วนะครับ อีกต่อไปนะครับ เราก็จะทำการส่งเสริมโดยการเอาปุ๋ยหมักมาใส่เมื่อ2 วันที่ผ่านมานะครับ เราเอาปุ๋ยหมักมาใส่เพื่อเป็นการล่อรากของเขาให้ออกมาไกล เมื่อรากของเขาออกมาไกล ปริมาณรากเขาจะเยอะ การหาอาหารของเขาก็จะเยอะนะครับ อีกประการหนึ่งสำหรับต้นนี้ที่เราทำการทดลองนั้นในช่วง 2-3 เดือนที่ผ่านมานั้น เราดำเนินการทดลองเอาดินลูกรังมากลบตรงต้นนี้นะครับ ซึ่ง FC หลายคนมีความสงสัยว่าการเอาดินลูกรังมากลบต้นทุเรียนเล็กนั้นจะทำให้ตายหรือไม่ มาถึงณวันนี้ไม่ตายนะครับ ดินลูกรังนั้นถือว่าเป็นดินที่มีส่วนประกอบ หรือว่าโครงสร้างของดินค่อนข้างที่จะดี เหมาะในการที่เราจะนำมาปลูกทุเรียนนะครับ การยกโคกด้วยดินลูกรัง หรือเอาดินลูกรังมากลบนั้น ตอบโจทย์พอสมควร โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวจะ นำเสนอส่วนอีกต้นหนึ่งนะครับ ต้นนี้นะครับเราดำเนินการปลูกไว้3ต้นนะครับ ต้นแรกนี่คือหมอนทองนะครับ แต่ว่าหมอนทองต้นนี้ก็ถูกภาวะ ความร้อนเมื่อเดือนมีนาเมษาที่ผ่านมาเหมือนกัน แต่ว่ายอดเขาไม่เหี่ยวไม่แห้ง มันมีเหี่ยวอยู่นิดนึงเราก็เลยตัดออก แต่ว่าขณะนี้กิ่งที่เหลือนั้นก็เริ่มพัฒนาการดีขึ้นแล้ว ส่วนพวกนี้ทุเรียนบ้าน ทุเรียนบ้านเดี๋ยวเราจะเอามาเสริมขาให้อีกทีหนึ่ง โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้เจอกันเท่านี้พบกันใหม่ สวัสดีครับ